สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาอัปเดต Cointech ทู ยู สักหน่อยนะครับนะ Cointech ทู ยู Thailand เนาะปัจจุบันเนี่ยกลุ่มนี้พวกเราเป็นกลุ่มแรกในการใช้ Cointech ทู ยู เลยนะครับ กลุ่มแรกแล้วนะนะครับ ซึ่งโค้ชใหญ่ที่นำเข้าในประเทศไทยเนี่ย เอ่อ ก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับ เป็นผู้นำในนี้นะ อ่าตอนนี้น่าจะขึ้นเลเวลห้าแล้วแล้วแล้วมั้งนะ ดูนะคนนี้เนี่ยเพิ่งจะ run วันแรกเลยเมื่อวานนี้เลยนะครับ today เลยนะวันเมื่อวานเนี่ยนะครับกำไรมา สิบแปด นะครับ แต่คราวนี้ run กี่เหรียญเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สามเหรียญนะ น่าจะมากกว่านี้เปล่า นะครับกำไร สิบแปด นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยตามไปดูว่าคนอื่นอะไรมีอะไรบ้างนะ run หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหรียญครับแปดเหรียญเนี่ยทุนอย่างขั้นต่ำคือหนึ่ง หนึ่งพันดอลลาร์นะครับนะ อ่าคนนี้เมื่อวานนี้นะครับดูดูวันที่นะครับ ดูวันที่เป็นหลักนะครับ นะสูงสุดได้มาที่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ เอ่อเมื่อวานนี้มาที่ สิบสาม ดอลลาร์ครับนะอันนี้ทุนเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับกำไรไปแล้ว สี่ร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ นะเมื่อวานนี้คนนี้ได้มาที่ เจ็ดสิบเจ็ด ว้าว เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ เจ็ดสาม เจ็ด สาม เอ็ด สองพัน กว่าบาทนะครับ วันเดียวอ่าคนนี้ คนนี้ run มา สาม เหรียญครับนะ run สามเหรียญได้มาที่ เก้า นะครับ เกือบสองเอ่อสามร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า มีมีเยอะนะมีเยอะนะ เดี๋ยวผมตามให้ดูก่อนเล่นๆก่อนนะครับ ให้เห็นภาพว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ คนนี้ อ๋อพาอิ่ม <laughs> เหรียญโซครับเหรียญโซเหรียญโซได้มาเมื่อวานครับร้อยเก้าสิบสี่ว้า มันวิ่งดีจริงๆครับอ่าส่วนคนนี้พอร์ตพอร์ตสองพันห้าร้อยนะครับกำไรเมื่อวานนี้สองร้อยห้าว้า นะครับ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสองร้อยสิบคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ สองร้อยห้านะครับ นะ ก็ ว่ากันไปนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับถ้ารันสิบเหรียญ อ่านี่รันหกนะครับนะก็ตาม ตามที่เขาตั้งมานะครับทางบริษัทตั้งมาเนาะอ่ะไปดูผลประกอบการของผมบ้างนะครับ ของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุนผมน้อยครับนะทุนผมน้อยผมมีทุนตั้งตั้งต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงได้น้อยนะครับได้น้อยนะครับตามทุนนะครับนะ เอ่อผมได้มาทั้งหมด หกสิบเก้าจุดห้าสาม ดอลลาร์นี่คือกำไรล้วนๆนะครับกำไรนะ นะครับวันนี้ยังไม่มาครับวันนี้ไม่มานะครับเมื่อวานนี้มา มาเล็กน้อยเมื่อวานนี้นะมา ศูนย์จุดสองเก้า นะครับตามทุน อัตราการกำไรตรงนี้เนี่ย ได้กำไรเนี่ยมีเท่าที่ เท่าที่ศึกษามาสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณประมาณหนึ่งเกือบหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ ปัจจัยที่ได้กำไรนะครับปัจจัยที่ได้กำไรหนึ่ง ชนิดของเหรียญครับ ชนิดของเหรียญนะครับ ผมเทรดด้วยสองเหรียญคือ เอ พี อี กับเหรียญด็อกนะครับชนิดของเหรียญบางเหรียญ บางเหรียญวิ่งดีกำไรดีอย่างเหรียญโซอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ครับบางเหรียญบางวันเหรียญเหรียญนี้วิ่ง วิ่งเหมือนหัวกราฟวิ่งครับขึ้นขึ้นลงเนี่ยครับจะได้เยอะนะครับบางวันเหรียญด็อกวิ่งนะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้น แต่ละเหรียญ ในแต่ละวันก็กำไรไม่เท่ากันสมมติว่าผมมีเพื่อน เทรด เอ พี เหมือนกันผมก็ เอ พี เหมือนกันแต่ว่าจังหวะการเทรดของ เอ ไอ ไม่เท่ากัน บางครั้งผมอาจจะได้น้อยหรือผมอาจจะได้มากกว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้ในแต่ละวัน นะครับขึ้นอยู่สภาพตลาดนะครับขึ้นอยู่จังหวะการรันบอร์ดนะครับ เอ่อขึ้นอยู่ทูลนะครับหลากหลายปัจจัยเลยหลากหลายปัจจัยนะครับ เอ่อจากของผมเนี่ยนะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบจุดเจ็ดแปด ไอ้เจ็ดสี่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันได้กำไรจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ สำหรับทีมหรือใครที่ สมัครตามผมมานะครับตามผมมาทั้งหมดสามสิบเก้าคนครับ ไม่ใช่สามสิบเก้านะสามสิบเก้าคนคือสมัครเฉยๆครับสมัครเฉยๆไม่ทำอะไรนะครับสมัครเฉยๆไม่ทำอะไร นะครับ แต่ว่าอีกเก้าคนนะครับอีกเก้าคนคนนี้ Active นะครับแล้วมีคนที่ Active เป็นหลักพันดอลลาร์ขึ้นไปด้วยนะครับ วันนี้ใน community ของผมก็หมายถึงว่าลูกทีมของผมนะครับ กำไรแล้วแปดดอลลาร์ครับ วันนี้นะมาแปดนะครับ กำไรรวมแล้วสี่ร้อยสามสิบหกดอลลาร์นะครับเก้าคนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าใครได้เยอะใครได้ใครได้น้อยนะครับนะ อ่าผมไม่รู้นะครับ ก็สามารถเช็คได้ครับว่าใครที่ขึ้น V วี หนึ่ง วี สอง สามารถเช็คได้ครับ นะตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับยัง ยังไม่ Active นะครับถ้า Active มันก็จะเป็น แบบนี้ครับนะ แบบนี้นะนะครับ ส่วนเลขตัวนี้ก็คือ community ของเขาครับหมายถึงว่าทีมลูกทีมของเขานะครับนะ อ่า ยังไม่มีครับมันยังไม่ได้ชวนใครนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครจะชวนใครอันนี้ไม่สำคัญนะครับอ่าสำคัญที่เราเริ่มต้นแล้วหรือยังนะครับเราเป็นกลุ่มแรกๆครับที่ใช้ CoinTech อยู่นะครับ เอ่อ ถ้าเราชวนเพื่อนถ้าเราชวนเพื่อนนะครับเพื่อนมาต่อหรือหรือสมัครต่อเองเมื่อวานนี้มีคนถามมาว่า โค้ชนะตอนนี้กลายเป็นโค้ชละนะครับ เราสามารถสมัครต่อตัวเองได้ไหมได้ครับคำถามนี้ผมตอบเลยว่าสมัครได้นะครับ ถามว่าคนที่ถูกแนะนำเราเราแนะนำเนี่ยเราเราจะได้อะไรนะครับเรา ดูตรงนี้ครับ info info ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ย หมายถึงว่า กำไรที่ได้ทุกครั้งที่เพื่อนเพื่อนได้กำไรเราก็จะได้เหมือนกันนะครับนะเราได้จากเพื่อนมาเหมือนกันได้จากกำไรนะครับเว็บเขาให้มานะครับ แอปเขาให้มานะครับนะส่วนตรงนี้คือ out ก็คือทุกครั้งที่เราได้กำไรเขาก็จะหักออกไปนะครับนะซึ่งใน in เนี่ยหมายความว่าเราได้ ตอนนี้ผมอยู่ วี สอง เนาะก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้นะ นะครับไม่ใช่จำนวนกำไรของเขานะครับแค่ตัวนี้นะพอ นะครับได้ตัวนี้แล้วอีกอันหนึ่งครับ ก็คือจากการซื้อ point card การเติมค่าแก๊สตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้คือค่าแก๊สนะเติมค่าแก๊สตรงนี้เนี่ย เราจะได้รับอยู่สองส่วนก็คือส่วนแบบ real time ตรงนี้และอีกส่วนก็คือ point card นะครับหรือซื้อหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ได้ฟรีอีกยี่สิบนะครับนะ เยอะเลย กำไรเยอะเลยซื้อถ้าซื้อ ห้าพัน ห้าพัน นะครับ สามพัน เนี่ยได้ได้ ห้าพัน เลยนะครับนะซื้อ สามพัน ได้ ห้าพัน เลยนะค่าแก๊สนะครับ กำไรโคตรเลยถ้าถ้าเราซื้อเยอะนะครับเราจะได้ทันทีสมมติว่าผมอยู่ วี สอง ไม่ใช่ วี สอง อ่ะไม่ใช่สมมติเรื่องจริงผมอยู่ วี สอง เนี่ย ถ้าค่าคนที่ผมแนะนำมาเขาซื้อ point card หนึ่ง หนึ่งร้อยนะผมได้ทันทียี่สิบดอลลาร์ครับได้ยี่สิบดอลลาร์ทันทีเลยนะเขาให้ทันทีโอนเข้าเลยครับ แต่ถ้าเขาไม่ซื้อ point card นะครับเราก็จะได้ ทุกครั้งที่เขามีกำไรนะครับ point card จะถอนออกไม่ได้ จะถอนออกไม่ได้ย้ำนะครับ point card จะถอนออกไม่ได้จนกว่าคุณจะใช้ให้หมด นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถถอนออกได้นะครับถอนออกได้ภายในยี่สิบชั่วโมงครับ นะ เขาว่าเอาแล้ว แล้วมันจะกำไรจริงหรือเปล่านะครับกำไรจริงหรือเปล่า หลอกหลอกหรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่า ใน เอ ไอ มันเป็นจริงหรือเปล่าผมให้ไปเปิดใน Binance ครับ นี่คือผลประกอบการนะครับ Binance Binance โกหกไม่ได้ครับ Binance เอ ไอ จะมาปั้นปั้นพอร์ตมันจะมาโกหกจะมามาทำให้ ข้อมูลในนี้ผิดเพี้ยนไม่ได้นะครับดูตรงนี้ครับดูข้อมูลนะครับผมเริ่มเริ่ม run บอร์ดตั้งแต่วันที่แปดนะ วันที่แปดอ่าผมเริ่มเริ่ม run บอร์ดที่แปดนะครับนะ ผลประกอบการนะครับณตอนนี้นะณตอนนี้เนี่ยนะครับตรงนี้คือกำไรครับนะ total profit เนี่ยนะกำไรครับ หกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ คือแพ้ครับแพ้หรือว่าเสียนะครับ เสียเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะโหดูดูคำทำของบอร์ดครับ แพ้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นกำไรรวมนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับกำไรรวมนะครับนะแล้วก็ รันมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วันครับ รันมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วัน แพ้ สาม วันครับ สาม วันนี้ไม่มีกำไรนะครับ ไม่มีกำไร นะครับ อ่า วันที่มันไม่จ่ายมาครับ ก็คือวันนั้นไม่มีกำไรนะครับ แต่ว่าไม่ขาดทุนครับ ดูตัวเลขนี้ชัดเจนครับไม่ขาดทุนนะครับ แล้วก็ win rate นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าผมผมแพ้ไป ผมแพ้ไปสามคือสามวันเนี้ยก็คือขาดทุนครับขาดทุนแค่เนี้ยนะครับ เอ่อโดยส่วนมากถ้าเราถ้าเรา run กันหลายๆเหรียญนะครับอ่าบางคนมีทุนเป็นพัน เอ่อ run สักสิบเหรียญนะครับ win rate ตัวนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันไม่มีการแพ้กันในทุกวันครับนะคือเรา run สองสองเหรียญเนี่ย บังเอิญวันวันนั้นเนี่ย เอ่อกราฟมันไม่ขึ้นครับกราฟมันไม่ขึ้นมันก็เลยได้แค่สองเหรียญนั้นอาจจะวันนั้นไม่ใช่อาจจะหรอกคือคือวันนั้นสามวันเนี้ย จากยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยไม่ได้กำไรนะครับ ลองดูครับอีกสามวันข้างหน้าให้มันครบหนึ่งเดือนนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับนะ อ่า ก็ชัดเจนว่าใน Binance ไม่สามารถโกหกได้ครับ Binance ไม่สามารถโกหกได้ก็กำไรจริงๆตัวเลขเห็นเห็นครับตัวเลขเห็นนะครับนะ นี่คืออัตรานะครับ สี่สิบเอ็ด จุดแปด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรในเดือนนี้เดือนยังไม่ถึงเดือนนะครับของผมรันยังไม่ถึงเดือนก็คืออีกสี่วันข้างหน้า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อถ้าจะบอกว่าเป็นรายวันนะครับรายวันหมายถึงว่ารันเป็นแบบนี้วันเมื่อวานได้แค่ ศูนย์จุดสองเก้า เอ่อวันก่อนได้ ศูนย์จุดหนึ่งสามเจ็ด มันยังไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ดูวันนี้ฮะ วันนี้ได้หนึ่ง ได้ สิบหกจุดสี่ ถ้าเทียบกับทุนหมายความว่าตรงนี้ผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วนะครับโดยเฉลี่ยแล้ว ก็คือตัวนี้แหละโดยเฉลี่ยแล้วก็คือ สี่สิบเอ็ด จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือเดือนเดียวนะ นะครับถ้าหากว่าเรารัน เอ่อเอ่อสมมติว่าเราเราได้เดือนละ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับก็สองเดือนเท่าไหร่ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเดือนแปดสิบนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ นะถ้าหากว่ากราฟขึ้นแรงๆ หรือลงแรงๆนะครับอาจจะเกินกว่านี้นะครับต่อเดือนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่าอัตราเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ก็ถ้าเทียบกัน ผมรันมา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมรันมา ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ เทียบแล้วตกประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันครับนะถ้าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าสี่ เปอร์เซ็นต์ ต่อวัน อ่า ก็ มาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะครับเอาเมื่อกี้ที่ว่า สมัครต่อตัวเองได้ไหมต่อตัวเองได้ครับต่อตัวเองได้คุณจะต่อจากใครก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ต่อจากผม จะไม่ได้เข้ากลุ่ม <laughs> ถ้าไม่ต่อผมจะไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับเอากันง่ายๆเลย ถ้าไม่ใช่ทีมงานทีมงานผมเนี่ยจะไม่ให้เข้ากลุ่มนะครับ ไม่เข้ากลุ่มนะในเนี้ยในนี้ก็จะมี อันนี้กลุ่มใหญ่กับกลุ่มใหญ่สุดละนี่กลุ่มใหญ่ก็จะมีโค้ดนะครับก็จะมีแซมมีหลายๆคนนะนะ เอ่อที่เป็นเอดมินใหญ่นะครับโปเต้นี่ก็นักเทรดนะครับ เอ่อผู้ที่เทรด forex เทรด future ตัวเป้งๆเขามาอยู่ข้างในนี้หมดครับ เพราะว่าการการเทรดเทรดมือเนี่ยเทรดเองเนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยเยอะมากเลยนะ อ่าชนะเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยอันนี้ก็ คนจ็อบ จ็อบจิ๊บจุ๊บจิ๊บเหรอจุ๊บจิ๊บนะครับคุณอา นะครับและอีกอีกขั้นหนึ่งเอดมินใหญ่ ไปไหนละหาไม่เจอนะครับ อ่าตัวนี้ ก็ จะต้องจะได้เข้ากลุ่มใหญ่นี้นะครับหกร้อยกว่าคนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับ กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกกลุ่มกลุ่มแรกรับนะครับก็คือเฉพาะทีมงานผมนี่แหละ ทีมงานของโค้ชเจมส์นะไม่ใช่ทีมงานผมหรอกโค้ชเจมส์โค้ชเจมส์เป็นเป็นเอ่อผู้แนะนำผมครับผมจึงกลายเป็น ทีมงานของโค้ชเจมส์ไปนะครับอ่าก็คืออยู่ในวันเดียวกันนั่นแหละทีมเดียวกันนั่นแหละถ้าสมัครมา ตามผมมานะครับผมก็จะให้เข้ากลุ่มนี้ครับ แล้วก็จะให้เข้ากลุ่มใหญ่นะครับ แล้วก็จะเข้ามาจีอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มแก้ปัญหาแก้ไขปัญหานะครับกลุ่มนี้ก็จะว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างไหมก็มาช่วยกันแก้ปัญหาครับก็จะมี อีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่ไหนไม่รู้ กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเฉพาะกลุ่มที่ เอาไม่ใช่สิต้องเป็นกลุ่มนี้สิ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ วี สอง ขึ้นไปแล้วนะครับกลุ่มนี้เฉพาะ วี สอง ขึ้นไปนะกลุ่มกลุ่มในเนี้ยอ่าคนนี้เป็น เอ่อโค้ชที่นำเข้าในประเทศไทยครับคนนี้นะ ก็คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ เป็นผู้นำทั้งหมดนะครับกลุ่มใหญ่ ใครขึ้น วี สอง จะดันเข้ากลุ่มนี้ครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ยมี วี สอง ขึ้นไปเนี่ยสี่สิบสามคนครับ อ่าเดี๋ยวให้ให้ดูว่าเอ่อมี V ไหนบ้างแล้ว นะครับมีอยู่ครับ อ่าดูคนนี้ครับ เล่นกับไลฟ์พอร์ตนะครับเล่นกับไลฟ์พอร์ตหนึ่งสองสามสี่ห้าพอร์ตเลยนะครับ ห้าพอร์ตนี้คุณต้องมี Binance ห้าบัญชีหรือ โอ เค เอ็กซ์ ห้าบัญชีนะครับถึงจะเชื่อมต่อ robot ได้ห้านะครับ คนนี้เป็นนักสร้างเครือข่ายนะครับคนนี้น่าจะมีเครือข่ายเยอะนะครับไลฟ์สดเลย คนนี้โค้ชใหญ่นะครับนะเขา run มาเก้าสิบวันครับ มีได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบวันถ้าเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เก้าสิบใช่ไหมล่ะแต่ไม่ใช่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ คนนี้ขึ้นขึ้น วี สอง นะครับเนี่ย วี สอง หาไม่เจอ <laughs> ได้แค่นี้นะครับ อ่า เอาเป็นว่านะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มนะครับ ก็อย่ามาป่วนนะครับ ถ้าป่วนผมบล็อกนะครับ ถ้าป่วนผมบล็อกนะนะครับ อันนี้ลิงก์แนะนำผมครับ อันนี้ลิงก์แนะนำโค้ชเจมส์นะครับ ก็คือ เอ่ออะไรผมนั่นแหละ เป็นหัวหน้าทีมนะครับ อันนี้ของผมนะครับนะถ้ายังไม่สมัครก็ เข้ามาในกลุ่มแล้วก็สมัครกันเลย ถ้าใครป่วนผมบล็อกนะครับ ใครป่วนผมบล็อกนะครับ โอเค ก็มาสรุปกันเลยว่าที่นี่กำไรแน่นอนครับ ไม่มีขาดทุน เมื่อกี้ขาดทุนผมทำให้ดูแล้วว่าขาดทุนเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง โอ้โห ขาดทุนแค่นั้นนะนะครับนะ หวังว่าหวังว่านะครับ community ของผมเนี่ยหวังว่า สามสิบเก้า คนเนี่ยจะเปลี่ยนใจมา Active นะครับ Active ขั้นต่ำแนะนำก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ Active ได้เลยครับ Active ได้เลยนะครับ เติมแก๊สขั้นต่ำสิบห้า ครับ เติมค่าแก๊สนะ อ่า wallet wallet นะครับ เติมแก๊สขั้นต่ำสิบห้า ครับ อ่า deposit มาเลยนะครับ นะ เติมครั้งแรก สิบห้า ครับ ครั้งต่อไปก็เท่าไหร่ก็ได้ครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับนะ อ่าเราก็ มา run ด้วยกันนะครับสำหรับการ run ต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนเนี่ย ถ้าเป็นทีมงานผม นะครับ เข้ามาในกลุ่มสอนทุกขั้นตอนครับ จนกว่าคุณจะได้รับเงินนะครับอ่า อันนี้คือขั้นตอนของการเชื่อมต่อต่างๆเนาะอยู่ในนี้นะครับ นะ เอ พี ไอ สามารถสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเข้าไปในกลุ่มนะครับ ก็จะมีคำแนะนำที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ มาอัปเดตเท่านี้ COINTech to you ทำเงินให้คุณ ตอนเช้ามากินกาแฟแลดูกำไรอย่างเดียวครับ